เนื้อหาต่อจากนี้จะเป็นการ spoil เกม Cyberpunk 2077 และชมเกม Cyberpunk 2077 และด่าเกม Cyberpunk 2077 มีคำพูดรุนแรงหยาบคายและสาปแช่ง โปรดทำใจก่อนดู Night City เมืองแห่งแสงสีและความฝันของอนาคต เขตปกครองตัวเองหลังจากสงคราม The Corporate War ที่ถูกปกครองโดย 2 บริษัทยักษ์ใหญ่อาราสกะและมิลิเทคที่ใครต่อใครให้ความเกรงกลัวด้วยพลังเงินตราและอำนาจที่คอยหนุนรัฐบาลอยู่ทุกยุคทุกสมัย เมืองที่มีเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้าสวนทางกับความเป็นอยู่ของชนชั้นล่าง เมืองที่กฎหมายไม่มีผลกับคนรวยแม้จะขับรถชนตำรวจตีคนตายก็ตาม เมืองที่ศีลธรรมอันดีงามเป็นของเคลือบหน้าฉากหน้าของการค้าขายยาเสพติดบริการทางเพศและของผิดกฎหมายภายใต้สโลแกน ชีวิตดีๆที่ลงตัว ไซเบอร์พังค์2077 ที่ไม่ใช่กรุงเทพ บ่ายแก่ๆแดดอ่อนๆณเมืองสารขัน เมืองที่สีสันและความรุนแรงเห็นได้ทุกที่ คุณจะรับบทเป็น V ทหารรับจ้างฝีมือดีที่รับจ้างทำทุกอย่างตั้งแต่ต่อยเด็กเตะหมาสกัดขาคนตาบอดไปจนยันขโมยรถถัง ที่มีความฝันจะเติบใหญ่ในเมืองเล็กๆแห่งนี้ คุณสามารถสร้างตัวละคร V ออกมาได้อย่างละเอียดในแบบที่คุณต้องการอย่างที่ CD Projekt Red ได้โม้เย็ดม้าเอาไว้อย่างมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นสีผิว ผมและตาที่มีอย่างละ 11 สี ไม่ใช่เลือกจาก Color Gradient แบบที่เกมออนไลน์ทั่วไปเขาทำกันได้หมดแล้ว ทรงผมที่ custom เองไม่ได้แถมถ้าคุณตัดในชีวิตจริงแม่อาจจะไม่ให้คุณเข้าบ้าน รูปร่างของหำที่มีให้เลือกระหว่างจำปีและจำปาและขนาดที่ไม่ว่าชีวิตจริงคุณจะไซส์ไหนก็ตาม แน่นอน คุณจะเลือกใหญ่ เนื้อเรื่องที่เข้มข้นและการเลือกปุ่มหลังของคุณที่จะส่งผลต่อรูปแบบการเล่นและเนื้อเรื่องตลอดทั้งเกม ไม่ว่าจะเป็น Street Kid V ในเวอร์ชันเด็กกระโปรงที่ตกกระไดพลอยโจรจนได้เพื่อนสนิทเป็นแจ็คกี้ Nomad V สไตล์สิงทะเลทรายย่านชานเมืองที่ได้รับการจ้างวานให้ทำงานชิ้นใหญ่จากแจ็คกี้ Corporate V พนักงานระดับสูงของอาราสกะที่รับคำสั่งภารกิจให้จัดหาทหารจ้างฝีมือดีมาทำภารกิจลับอย่างแจ็คกี้ แม่งมีให้เลือกคนเดียวเลย gunplay ที่สุดมันและระบบปืนที่หลากหลาย craft ได้ อัปเกรดได้ และขายได้ทีละอัน เสื้อผ้าแฟชั่นมากมาย หลากหลาย เข้ากันไม่ได้ และขายได้ทีละอัน อาหารการกินที่มีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนก็ตาม แต่จะถูกบรรจุมาในถุงเปียกๆเหี่ยวๆเหมือนกันหมด รถยนต์ที่ดีไซน์สุดเท่ล้ำไม่เหมือนใครที่คุณจะเห็นได้ตามท้องถนน แต่เมื่อคุณกดซื้อมาจะได้สีรถที่เหมือนหลุดมาจากเกม Free Fire และเหล่าบรรดา NPC ที่จะว้ามาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยทุกครั้งเมื่อคุณหันหน้าไป และหันกลับมา ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย บท romance ที่ลุ่มลึกในเนื้อเรื่องที่อนุญาตให้เรานั้นมีปฏิสัมพันธ์กับตัวละครที่เรานั้นได้มีเหตุการณ์ร่วมกันมาต่างๆมากมาย เช่น มีอะไรกับสาวต่างจังหวัดสุด X ในรถถังเมนๆและเห็นทุกอย่างเป็นสีเขียวที่ไม่เคยจะชัดเจนสักอย่าง นัวเนียกับยายแก่อายุ 80 ที่อายุนอกรอบมึงได้ประมาณ 3 รอบอย่างถึงพริกถึงขิงในโรงหนัง Outdoor แบบ Full HD มีอะไรกับป้าอายุ 40 ในชุด SM ที่มีหนามและแส้กับบรรยากาศห้องเซ็กซี่แบบ Full HD และเซิ้งตูดกับเพื่อนสนิทของจอห์นนี่ซึ่งว่าแหงข้างกองไฟยาว 8 เมตรบนเรือแบบ Full HD ปล่อยกูไป Motion Control ที่สมจริง NPC ที่มีการตอบสนองแบบสมจริง การขับขี่สไตล์ 2077 มุมมองแบบ Third Person ที่อาจจะมีในอนาคต ร้านกระเจียวปลอมที่ทำให้คุณนั้นใจเกเรและอยู่ในทุกๆที่ที่คุณไปไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ดาบกระเจียวปลอมที่เอาไว้สั่งสอนพวกใจเกเรให้เข้าที่เข้าทางไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตาม และมารยาทบนท้องถนนของหุ่นยนต์ขับรถอัตโนมัติที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมเกียร์ถอย แสดงนำโดยซวยชิบหายอะไรก็กู เมเจอร์ลีก อาจารย์แดงกีตาร์ โดนไฟดูดแล้วก็หายไป ลูกสาวกำนันช่องเจ็ด มโหรีปีสกอต ยาย พรีโต พรีหลาม First Blood โดนตัดบท เหมือนจะเก่งไอ้เหี้ยได้แค่นี้แหละ ทั้งหมดทั้งมวลนี้พบได้ใน สารขันต์2077 เชื่อเถอะต่อให้มึงเลื่อนไปอีก 8 ปีรัฐบาลชุดนี้แม่งก็ยังไม่ออกไปเหมือนเดิม